จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เรา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กิฟเองนะคะ จากช่อง EasyGroove Channel ค่ะ วันนี้นะคะ กิฟก็จะมาสอนดึงตบกันในเพลง Day One นะคะ ของน้อง PUN สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาเจอ Channel ของกิฟเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้กิฟกันด้วยนะคะสำหรับคอร์ดแรกจะเป็นคอร์ด C คอร์ด C นะคะ นิ้วชี้จะอยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 นิ้วกลางจะอยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางจะอยู่ที่สายที่ 5 ช่องที่ 3 แบบนี้ วิธีการเล่นนะคะ เราจะดึงแค่สายที่ 5 กับสายที่ 2 ค่ะ เป็นคู่อย่างนี้นะคะ pattern จะเป็น ดึง ตบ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  โดยที่ดึง ตบ ดึง ตบจะเท่ากับ 1 ห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นตัวเลขกันไปก่อนนะ จังหวะก็จะเป็น 1 2 และ 3 4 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 โดยที่ดึง ตบ ดึง ตบจะเท่ากับ 1 ห้องนะคะ ต่อมาคอร์ดที่ 2 จะเป็นคอร์ด A minor นิ้วชี้จะอยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 แบบนี้นะคะ เราจะดึงสายที่ 5 กับสายที่ 2 อย่างนี้ 3 4 ดึง ตบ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  ต่อมาคอร์ด G นะคะ คอร์ด G นิ้วชี้จะอยู่ที่สายที่ 5 ช่องที่ 2 นิ้วกลางจะอยู่ที่สายที่ 6 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วก้อยจะอยู่ที่สายที่ 1 ช่องที่ 3 แบบนี้นะคะ ตัวนี้อยากจะให้เป็นดึงอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือแบบคอร์ดเต็มแบบนี้ เราจะดึง 6 กับ 2 ดึง ตบ ดึง ตบ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอาจจะจับแค่กลางจับที่สายที่ 6 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วนางจับที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 แบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะง่ายขึ้นมาไม่ต้องจับอะไรเยอะนะคะ ดึง ตบ ดึง ตบ ทีนี้ต่อมาจะเป็นคอร์ด F นะคะ เราจะจับเป็น F major 7 ก็คือนิ้วชี้อยู่ที่สายที่ 2 ช่องที่ 1 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 3 แบบนี้ เราจะดึง 4 กับ 2 นะคะ 3 4 ดึง ตบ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  ทีนี้ในเพลงนะคะ เขาจะเล่นเป็นคอร์ดละ 2 ห้องนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่น intro ไปพร้อมๆกันดูก่อนนะคะ 3 4 ดึง ตบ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 เป็นคอร์ด ดึง ตบ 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 ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่อน verse ไปพร้อมๆกันนะคะ ท่อนแรกจะมาตรงคำว่าทักนะคะ 3 4 มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ ใจสู่การเรียนรู้ กันจนกลายเป็นโลกทั้ง ใบ และเท่าที่ฉันพูด ไป เธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับท่อน verse นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นแล้วก็ร้องไปพร้อมๆกันดูนะคะสำหรับท่อนแรกนะคะ มาตรงคำว่าทักนะคะ 3 4 มันเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ ใจสู่การเรียนรู้ กันจนกลายเป็นโลกทั้ง ใบและเท่าที่ฉันพูดไป เธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า มันเริ่มจากความเข้าใจจากคนที่ไม่เข้า ใจสู่การยอมรับ ฟังและเพราะไม่อยาก ภัยก่อนที่เธอต้อง ไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling Like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้ แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง day one กว่าที่เราจะได้รักกัน ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เล่นได้กันบ้างไหมคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะขอเพลงหรือจะพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิฟกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก